Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเป้และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบอยู่กันที่ศาลาเฉลิมกรุงไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานพิธีบวงสรวงครบรอบ เก้าสิบสอง ปีศาลาเฉลิมกรุงและครบรอบ ยี่สิบ ปีมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แขกที่มาร่วมอวยพรกันในงานบรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ
ก้าวสู่ปีที่ เก้าสิบสอง อย่างสวยงาม ถือว่าเป็นโรงมหรสพที่อบอวลไปด้วยพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ควรอนุรักษ์ไว้ตลอดกาล
อยากให้พี่แขกได้เล่าในเรื่องของความพิเศษของวันนี้ด้วยค่ะ
โรงภาพยนตร์ที่ stand alone นะพี่ไก่ ตอนนี้เหลืออยู่ที่เดียวคือที่ศาลาเฉลิม
ที่เดียว
ค่ะ
กรุง แล้วก็เป็น เก้าสิบสอง ปีที่ไม่ใช่ว่านอนอยู่เฉยๆก็ยังมี
ค่ะ
activity มีการแสดงมีกิจกรรมสิ่งที่ศาลาเฉลิมกรุงภาคภูมิใจที่สุดคือเรายังอยู่แบบสง่างาม
มีกิจกรรมตลอด
แล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้ความสนใจทำให้เกิดกิจกรรมขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีของมูลนิธิ
ยี่สิบปีของมูลนิธิ เมื่อก่อนนี้ศาลาเฉลิมกรุงคือฉายภาพยนตร์แล้วก็มาทำดนตรี แล้วก็เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนะคะแล้วก็ทำโขนจะเป็นสอง occasion นะนะคะคืออันหนึ่งคือ
ค่ะ
เก้าสิบสอง ปีสำหรับโรงส่วนโขนเนี่ยคือ ยี่สิบ ปี
แล้วอีกหนึ่งประเพณีการมอบเงินสนับสนุน
มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงเนี่ยจุดประสงค์คือมอบมาให้กับผู้ที่ไม่มีงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง
ค่ะ ไม่มีงาน
ค่ะให้พวกเราทุกคน
ขอบคุณนะคะอย่างวันนี้ทุกครั้งที่เรามีมอบเงินให้เนี่ยคนที่โอนมาเขาก็อนุโมทนากับเรา
เราต้องขอบคุณประชาชน แล้วก็โรงมหรสพต้องอยู่ไปอีกนานแสนนาน
วันนี้ค่ะครบรอบ เก้าสิบสอง ปีศาลาเฉลิมกรุงอยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยได้อวยพรค่ะ
ก็ขอให้ศาลาเฉลิมกรุงอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครตลอดไปเลยค่ะ
ประสบการณ์สมัยสาวๆได้มีโอกาสควงกันมาดูชม
มีโอกาสได้มาชมภาพยนตร์
อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
แล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงละครร้องที่นี่ด้วย ก็มีความปลาบปลื้มใจนะคะ ได้กลับมาสู่บรรยากาศเก่าๆ
พี่อ้อยเป็นภรรยาของอาช
เป็นภรรยาอาชูค่ะ
ู ตอนนี้แฟนคลับหลายๆคนก็ถามไถ่นะคะว่าตอนนี้อาชูเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้นพอประมาณ
ประมาณ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิสวัสดิการนักแสดง คอยดูแลช่วยไปเยี่ยมไปเยียนขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
เบรกนี้เรามาร่วมรำลึกถึงความหลังกับศาลาเฉลิมกรุงละเมื่อครั้งยังวัยรุ่นของพี่ๆเขากันต่อจ้า
เราอยู่กับดาราหน้าใหม่ของวงการ
หน้าใหม่ทำตลอด <laughs> นี่หล่อจริงครับ นี่จะร้อยแล้วนะเนี่ย
อยากให้พี่ๆอวยพรให้กับศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเราก็มาดูหนังด้วยนะ
ตอนนั้นที่ว่ามาดูหนังนี้ควงใครมาดูคะ
เด็กเลยมากับพ่อแม่ก็มีความผูกพัน เพราะงั้นดีใจที่เห็นศาลาเฉลิมกรุงกลับมาเป็น มหรสพที่แบบมีคอนเสิร์ตมีอะไรแสดงเยอะๆแยะมากมาย ก็ขออวยพรให้อยู่ไปอีกชั่วกาลนาน
พี่เปียเคยพาสาวมาดูเคยมีเหตุการณ์อะไรไงบ้าง อุ้ย
สมัยก่อน
ไม่เมาตัวเองแต่อยากเมาเพื่อน
เอ้าบ้าบัมตัวเองได้ไง
เฉลิมกรุงก็เหมือนภูบอกครับเรารู้สึกผูกพันมากสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะอยู่แถบเนี้ยพวกความเจริญต่างๆ เราก็จะมาที่นี่เยอะมากแล้วก็ชอบจนกระทั่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไป แต่ว่าเฉลิมกรุงยังกลับมาพัฒนาแล้วก็ทำให้เรามาดูได้ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
วันนี้อยากให้พี่ๆนะคะ ได้อวยพรให้กับศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
เราอยู่กับเฉลิมกรุงมาตั้งแต่สมัยไหน อาศัยเฉลิมกรุงเนี่ยเขาคอยดูแลเอาใจใส่พวกเราตลอด
แล้วอย่างพี่อ้อยล่ะคะสมัยเด็กๆวนเวียนอยู่ที่นี่บ่อยไหมคะ
ตามคุณพ่อคุณแม่มาพากย์หนัง เป็นลูกของเฉลิมกรุงคนหนึ่ง ก็ขอให้เฉลิมกรุงอยู่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ
Bangkok gossip กระซิบ